It's the moment of truth and the moment to lie, and the moment to live and the moment to die, the moment to fight, the moment to fight, to fight, to fight, to fight. To the right, to the left, we will fight to the death, to the edge of the earth. It's the brand new.
โอเคนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับอะไรครับคุณพีวอเกอร์ครับ
เลโก้ครับ
เลโก้วันนี้เรามาต่อเลโก้อะไรอย่างเงี้ยนะทุย
ต่อต่อเลโก้จริงๆครับผม
เฮ้ย โยโย ที่จริงมันจะมี cutscene อยู่นะครับ แต่ว่า
skip เถอะ
ไม่ครั้งที่แล้วก็ที่ อัดจาก part แรกไง มัน
เออ
ต่อสคริปต์ไม่ทันไง
ใช่
มันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้แทนเพราะอะโจโอ้โหโอ้โห นี่ตอนนี้ใช้จอยเล่นนะเนี่ย เหมือนครั้งที่แล้วแหละ
รู้
เราก็ได้
ใช้จอยเล่นก็แง่ละมันควบคุมยากนี่
คุณ เราก็ได้คุณผีเดินได้มาเป็นตัวแทน
ผีพ่องดิ
<laughs> เพื่อเพิ่มบรรยากาศให้เลโก้นั้น มีความสนุกมากยิ่งขึ้นคุณ
สดใสด้วยแต่แหววแป๋วแหววทุย
ถุย <laughs> คุณผีวอลเกอร์ก็ได้มาอันนี้ต้องเดินเก็บเหรียญนะไม่เก็บเหรียญนี้เราจะเป็นคนที่
อยู่ไม่ได้
ไม่เอาเหรียญ
เออเอาเหรียญดิเอาเอาเถอะ
มีอยู่เก็บเหรียญแล้วสามารถปลดล็อกตัวละครได้โดยการซื้อนะครับ
อืมอย่าเป็นคนไม่เอาถ่านก็
ถ้าเดาไม่ผิดนะเพราะว่าเกมนี้ยังไม่เคยเล่นเอ้ยไม่ใช่ดะไอ ภาคนี้ไม่เคยเล่น
เป็นคนเอาเหรียญได้แต่เป็นคนไม่เอาถ่านอะไม่ได้
save นี่อะไรวะ อ๋อภารกิจเอา map store อ๋อ save เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเป็นจุดบอก โอเคครับ ดูด่วน
เออ
โด ไม่ทราบคุณมีจ็อกเกอร์หาวเหรอครับ
ก็หาวดิคิดว่าอะไรอ่ะ
คิดว่า
พูดเหรอ
เอ้ยแต่ภาพก็สวยนะ
ก็แง่ละครับดู part แรกมาแล้วอะ
ครับ
สวยมากๆเลยน่าเล่น
แฟนมันแท้เลโก้อะไรวะวายอ๋อ
ไปเข้าแฟนมันธุ์แท้เลโก้เลยไหม
ไม่เอาอะ เล่นอยู่ภาคเดียวไม่เข้าไหมเก็บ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 โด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 โอ้โห
เออว่างั้นเล่นอยู่ภาคเดียวจะ cast ไปทำไมเออลืมไปสัปดาห์นี้
cast ตั้งแต่เอ้ยไม่ใช่ cast ดิเล่นแค่ภาคเดียวเองเลยไอ้เลโก้ไปวันนี้เราก็จะมา
เล่นดีใจ
เดินเอ้ยอะไรหล่น เดินสวน
ลูกงี้ไม่ซื้อ Star Wars มาเล่นซะเลยล่ะมันก็มีนะ
เล่นแล้วครับ
เอาเหรอเล่นแล้วเหรอ Star Wars แบทแมนก็เล่นแล้วไม่เอาซูเปอร์แมนเหรอ
<laughs> เดินมูซูเปอร์แมนไม่มีเดิน
มี
ต้นไม้ครับลูกสวนชาวบ้าน เฮ้ยโอ้ย เอ้ย เออหล่นอีกแล้ว หล่นอีกแล้วเปลี่ยนตัวดิ
มีทราบว่ารู้ไหมว่าผมเล่นเกมอะไรอยู่
ไม่อยากรู้ครับ
รู้เถอะ
ไม่รู้ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อยากจะบอก
น่ะ คนเขาไม่อยากรู้ตกอีกแล้ว
เกม World of Warplanes ครับ
ไม่ต้องบอกก็ได้ครับ
เล่นมันอยู่เลยครับเนี่ยตายแล้วด้วย
คุณช่วยเงียบกันด้วยนะครับผมต้องการสมาธิในการโดด
ไม่ต้องการครับผมจะพูดให้คุณป่วนครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอปรับมุมมองก่อน
ต้องการให้คุณได้ป่วนเต็มที่ผมเลยจัดให้ฮะ
โอเค กวนละ ตก ปรับมุมมองแล้วลืม มีเซมีเซ
มีเฮมีเฮ
เซเซ
เฮ
ตก ตกกันครับว่า
ตกลงเพื่อนกูโง่หรือฉลาดกันแน่วะมันก็ไม่อยู่แถวนี้นี่หว่าเออเห็นแล้ว
ตก เอ้ยตอนนี้เป็น save นี่หว่ายังไม่ต้องเก็บเหรียญเดินตามทางไปก่อนแล้วกัน
อือฮึ โหออกนอกแมปกันแล้วแต่ละลำ
สวัสดีครับ ขี่หมูด้วย เอ้ยต่อยแล้วได้ตังค์ เอาตังค์ไว้นี้โอเคได้ตังค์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  อู้
เดี๋ยวตังมารูปร่างยังไงเดี๋ยวอธิบาย
เมื่อกี้เว้ย ต่อยต้นไม้ต่อยอยู่พอมันแตกแล้วก็หันไปที่เพื่อนแล้วก็ต่อยปุก ดังอ้ว
<laughs> เอ้ยคุณช่วยอธิบายหน่อยว่าเงินในเกมเลโก้ทั้งหลายนี่ลักษณะยังไงครับ
คุณเคยเล่นคุณเคยต่อเลโก้ไหมครับ
เคยครับ
คุณเคยเห็นไอ้ที่มันเป็นกลมๆเล็กๆไหมครับ
ไม่เคยครับ
ที่เป็นจุดไว้สำหรับอันเนี้ยเดี๋ยวคุณเข้าไปดูในคลิปแล้วกัน มันเป็นจุดเล็กๆไว้เหมือนเป็นเหรียญเป็นตังอะสีเทาก็ โอกระตก
สีทางอาหารเน่า
สีเทาก็10 บาท
สีทอง100 บาท
สีทอง100 บาทสีน้ำเงินก็1,000
สีแล้วถ้าเป็นเพชรล่ะครับ50,000
เพชรยังไม่เคยเจอเลย
แป๊บนะ
ครับผม ต่อยจุ๊บ วันนี้ก็มาเดินทัวร์เล่น เฮ้ยอะไรวะมีทางลง เข้าสู่ cutscene เอ้ยไม่ใช่ cutscene โหลดหรือ cutscene อ๋อ cutscene
เราเพื่อนกูมันเห็นศัตรูไหมเนี่ยหันไม่เจอเลย
แล้วคุณจะพูดเกี่ยวกับเกมนู้นคุณช่วยกด ปิดไมค์ด้วยนะครับ
ปิดไม่ได้ครับ
เอ้ย cutscene นี่หว่าเอ้ย เฮ้ย เอ้ยนี่มันชาวแครอท
แครอทด้วย
ชาวแครอทเอา อัศวินแครอท
มีแครอทด้วยท่านผู้ชมที่เคารพ
อัศวินแครอทเอาใบแบนแบกแครอทด้วย
มีดีกว่านี้ไหมเนี่ย แครอทแม่งก็มีอะไรอะไรแม่งก็มีลูกยิ่งปีเออ
อะไรเนี่ยหมูแบกแครอท เอาอันนี้กิ้งลงน้ำ
แปลกแตงโมได้ไหมอะพี่
เฮือก มันไม่มีแตงโมนี่มันฟาร์มกันอะไรวะ
ก็ต้องปลูกแตงโมถึงจะเป็นแครอทมึงก็ต้องปลูกแคแตงโมไม่ปลูกจะฆ่ามึง
What the
ฟัก
fuck that
ชิต
อะไรวะเนี่ย Holy shit ไปที่ถนนเนาะ Get out the road ฮะ นั่นมัน
โอ้
ม้าในสกูบี้ดูนี่หว่า
ทุยนั่นมันสกูปปี้เอ้ย
ทุย คนละเรื่องละ เอาไม่มีหน้านั่นนี่มันใน Star Wars นี่หว่าไอคนที่มันใส่หมวกดำใน Star Wars
โอ้โห
เฮ้ย
คุณนะไอ้นั่นไอ้ใช่ไอ้หน้ากากกากากป่ะ
ไม่รู้
เจได จำได้เจได
แล้วนี่มันคืออะไรวะเนี่ย
เคยดูตั้งแต่ภาคแรกเอาเก่าชิบหาย
เราไป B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  ปุ่มไหนวะ
B B B เหรอ
B ปุ่มไหนวะ
B B
B ปุ่มไหนวะ
ข้างข้างวี
ข้างๆ V ซ้ายขวา เออตาย
ขวา
เอาขวาไม่บอก ผ่านเลย
<laughs>
B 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 ขวาขวาขวา
เจอคนที่ชื่อบีบีอ่ะถึงได้ต้องกดบีบีอ่ะ
โอเค ก็มันให้กด B อ่ะ กดอีกแล้ว โอเครอด
ขอให้เน่าไวๆแล้วกันนะถ้าเจอคนที่ชื่อบีบีอ่ะ
อ๋อมันไม่ให้ไปทางนี้
โยนระเบิด
อ๋อ pick up item
ไอ้พวกเกรียน ฮะ
X
ครับ
target เหรอ เออ ไปแล้ว B ค้างกดจนปุ่มจะพังแล้วเนี่ย B รอบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เดี๋ยวเราขอตั้งสติใหม่
ตั้งสติก่อนเล่นทุกครั้งไม่งั้น
ตั้งสติก่อนเล่น
มึงอาจเมาเคว้งในเกมก็ได้ เหมือนเช่นผมในเกม
เออ
Call of Duty ภาคแรกเลย ตอนผมเล่นใน PS2 ผมเผลอเมามัวกับทิศทางในของ
เดี๋ยว
Object
ก่อน อย่างนี้เหรอ
อย่างนี้แล้วมันยังไงวะ
อ๋อเข้าใจละ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไปเลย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 เออตายมาหลายรอบ เฮ้ยอะไรวะ ต่อย
โอ้ยเอเอแคนนอนอย่ายิงกู คุณเคยเจอความรู้สึกที่ว่า AA กำลังยิงมึงไหม
ไม่เคยอะ เคย
ยิงแบบใส่รัวเหมือนโปรอ่ะ
ละ
มันแม่นเกินอ่ะยังไงอย่างนั้นอ่ะ เพราะบัดนี้ผมก็กำลังเจอหนักด้วย
อะไรอีกวะเนี่ย
ทำไม target lock มันล็อกง่ายอย่างวะ
มันให้ไปทางไหนวะเนี่ย
อุ้ย ใครชนกูวะ
I don't know
มันบอก Friendly Aircraft Destroy สงสัยมีคนมาชนผมแง่ๆมีคนโง่มาชน ไม่น่าทำไมค่า status ถึงได้ลด
โดนอีกแล้ว
กรีดหาพ้อง
<laughs> เปล่าครับ
แค่นี้มึงเล่นต้องกรีดเลยเหรอ ตกลงเป็นผู้ชายไหมเนี่ย
คิดอีกแล้ว แล้วมันได้ทำอะไรวะเนี่ย
ตกลงมึงเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงฮะผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่อะ
เออใช่มึงเป็นผู้หญิงโอเค
เอา เอา
ยังจะเอาอีกมึงอ่ะผู้หญิง
อ๋อแซมตัวนี้นี่หว่า
แซมฟิชเชอร์
คนละเรื่องละครับ โค้ด
แซมวิกวิกกี้
นั่นมัน Transformer แล้ว หยิบ โอเค ไอ้จุ๊บ ไปโอ้โหโอ้โห เฮ้ยของ
แซมฮาร์ดี้
เมื่อเราเจอของอย่างนี้ต้องรีบไปเก็บนะมันจะมีโอกาสอยู่แค่ไม่กี่ครั้งหรอกครับ
อ๋อโอกาสเลยครับโอกาสที่จะโดน
โดนงาบครับ
ครับครับใช่ครับใช่ครับ โอ้โอกาสโดนเบรใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นแหละครับ
ครับครับครับผมเป็นแฟนพันธุ์แท้อาเบะอยู่พอดี
คุณก็เป็นอาเบะด้วยครับผมรู้
<laughs> นี่ผมไม่ถึงกับเป็นอาเบะแบบนั้นหรอกนะ
ผมรู้คุณไม่ต้องมาปิดบังหรอก
และกูอยากบอกตามตรงใครมาชนกู
วานต้นไม้
เปล่าเปล่าไม่ใช่เครื่องบินลำไหนมาชนกูมันบอกว่า Friendly Aircraft Destroy
เอาครับ
สงสัยมีเพื่อนโง่มาชน
อีสกา
พอเดาแบบนี้
แล้วทำไมอยู่ในเมืองอยู่ดีแล้วมันอยู่นี่ได้วะ
อ๋อสงสัยเป็นเพราะมนต์วิเศษแห่งคำว่าวาร์ป
ถุย ไอ้นี่มุดได้
ไอ้นี่มัดด้น
เฮ้ยสงสัยนี่เคยอยู่ในละครสัตว์ไอ้คณะละครสัตว์เอาจุ๊บเอาจุ๊บเอาจุ๊บ
อ๋อใช่ไอ้นั้นไหมฮะดีอเมอะไรอะอะไรวะเดี๋ยวจำไม่ได้เกมอะไรวะเคยเล่นอยู่
เออเลยครับ
จำชื่อเกมไม่ได้แล้ว อะไร Circus อะไรสักอย่างใน PS1 เก่ามากแล้ว
ขนาดไหนครับ
เก่าจนขนาดว่ามึงยังไม่เกิดเลยแต่พอเอิญนะกูมีกูเลยเล่น
อ๋อเหรอครับ
ที่จริงจำได้ว่าบ้านน้ากูมี PS1 อยู่เลย ยังไม่ไปเอายังไม่ไปเข้าห้องด้วยซ้ำยังเล่นอยู่ด้วยซ้ำ
ไม่รู้ เออแล้วตัวไหนชื่อแซมวะ
แซมฮาร์ดี้หรือไม่ก็แซมฟิชเชอร์นะครับอาจจะใช้อย่างนี้แหละ เราต้องการผิดเรื่องกับคนอื่น
อ๋อเรียกอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า
เพื่อนเราโดนนูบแล้วเพื่อนเราโดนนูบโจมตี
ใครวะ
พวกกากชอบลุม ใน Battlefield มีเพียบ
มุดรู มุดรูหาเอ้ยจะมุดกลับมาทำไมวะเนี่ยโอ้โหมันเสียเวลาเลยเวลา
รู้ไหมว่าเสียตูดแค่ไหนอ่ะ
แล้วก็พูดว่าบลาบลาบลาแล้วเรามองนี้ก็ได้นี่หว่า โอ้โห ที่ขุดดินในตำนานทุบเล็กไม่พังเลย
ไม่ครับ
เออพูดถึงนี่คือเหล็กต้องไม้ครับ
เออมันเหมือนกันเลยเฮ้ย ตกลงมันโคลนมาหรือไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อเป็นที่กำบัง ไอ้นี่อย่างเทพเลย กว่าจะผ่านโอ้ อะไรเนี่ยพ่อมด
The hour grows late, and Gandalf the Grey rides to
พ่อมดในตำนาน
คุณเคยรู้เรื่อง
Isengard,
The Lord of the Ring ไหม ครับ
seeking my counsel.
เคยดูครับดูไม่กี่ตอนกูก็เลิกดูครับจำตอนแค่อีแหวนนั่นนะไอแหวนกับไอกอลัม
Saruman.
เอาม้าตาย
ไอหน้าเบนะครับ
<laughs> ขำ ภาพก็สวย
So the Ring of Power has been found.
ภาพก็สวยเนื้อ เรื่องก็ใช่แต่
It is in the Shire, under my very nose.
มันเหลี่ยมจัด ไม่ไว้ใจใครไม่ได้สัก
Sauron has gathered all evil to him.
คน
ไอ้นั่นมัน Minecraft แล้ว
Nose? How? I have seen it.
บอกนะเลโก้ก็มาลอกมาจาก Minecraft
เพราะมันมีที่ขุดในตำนานเหมือนกัน
A Palantir is a dangerous tool, Saruman.
เลย
ทุย เอ้ ย
The hour is later than you think. Sauron's forces are already in.
โอ้ยไอ้พวกนูบแน่จริงมึง
They will find
ตัวต่อตัวกูดิ
ยกเกอร์ครับ
kill the one who carries it. Frodo. We must join with Sauron.
When did Saruman the Wise abandon reason for madness?
โอ้โหปล่อยพลังกันแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ปล่อยพลัง
ปล่อยพลังครับพลังขึ้นเตา
พลัง พลัง
โอ้โห X
คลื่น
X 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 ดิ
X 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 โดจิน
ยา ปล่อยพลังตุ้มโดนครับ
พลังแห่งโดจิน
กระโดดครับโดดครับโดดโดดซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหโดนโดน พลังวิเศษ พลังพลังพลัง เอ้ยมันมีบาเรีย หลบหลบ เอา หลบหลบ
กูโดนพวกนุบแล้วโน
บีเอ้าบีไม่ได้เหรอบีค้าง เอ็กตุ้ม รับ เอา เฮ้ย เอาอันนี้เล่นอะไรเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ ยา แฮร์รี่พอตเตอร์ รับ บาเลียเหรอบาเลีย บาเลียบาเลีย ทำไมมันยิงไม่เข้าเลยวะหลบก่อนต้องมีอะไรไม่มาพากลอยู่
ไม่ชอบมาพากลไม่ใช่ไม่มาพากล
เออนั่นแหละอู้นั่นไงว่าละ
เออใช้หลักภาษาก็สิ
วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องหลักภาษาไทยกับคุณพีวักเกอร์กันครับ น่าหลบหลบ ต่อยสตันเลย
เออใช้หลักภาษาก็
แฮร์รี่พอตเตอร์อีกแล้วไล่มนต์แกว่งคาถาไปมาเดี๋ยวคาถาร่วงก็จะขำให้ดู
เอ็กเปโตรูทวารแหก
คนละเรื่องกันละ
<laughs> เป็นมนต์แห่งอาเบะเว้ยต้องจำ มนต์สะกดแห่งอาเบะใช้ตาม
เคยเจอว่าเอาโมนแฮร์รี่พอตเตอร์ตูดเป็นไฟอ่ะ
<laughs>
เอ้ยตักเอ้ยเอือหลับ ดับครับต่อต้านครับต่อต้านครับตีอ่ะวะโอ้โห ถอนกลับครับ เอ้ยเหรียญฟันหลบหลบด้วย ช่วงนี้ก็วิ่งหนีไปก่อนนะครับ วิ่งหนีตัวรอดเป็นยอดดีหลบ หลบแบบดิจิตอล
เขาเรียกว่าเอาตัวรอดเป็นยอด
หลบแบบดิจิตอลหลบไม่ได้
เขาบอกเอาตัวรอดยอด
หลบแบบดิจิตอล เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหนื่อยก็ไป เอาบัก
แม่งเลยไม่มีอะไรแล้ว
มีการโดไม้เกิดขึ้นนะครับ โดไม้
การยกจริงกันเกิดขึ้นครับ
I gave you the chance of
เดอไม้เดอไม้
aiding me
ลอยได้
willingly, but you have elected the way of
มันไหมนั่นน่ะ
pain.
เย้ เฮ้น่าจะสนุก อ้าวเอ้ย อะไร save เกมโอเค
ALL
อ๋อ
เครื่องบินหน้าตาโหดมากเลย
มีที่ใส่ของด้วย
item slot เนี่ยเหรอ
เออ ใส่ไว้ช่องนี้แล้วกันไม่เคยเล่นภาคนี้
ใส่ไว้ในช่องเลยเหรอ
ช่อง
อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าซ่อง
ไม่เอา
แอปพลายสีนี้โอ้ถุย
อันนี้อะไรวะอ๋อมาใส่ เดี๋ยว เปลี่ยนไปเป็นตัวแซมก่อนดีกว่า
แซมฟิชเชอร์เหรอ
แซมอยู่นี่ โอเค เอาไม่ใช่นี่หว่าผิดตัว ไม่ใช่ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เออละเริ่มไปแล้ว
ใช่เนาะเริ่มไปแล้ว
ใช่
ซึ่งเป็นความจริงครับ
เออเควางแปะ
โอ้โหไฟ power ขึ้นเยอะ
ไอหมาสกูบี้ดวงอยู่
ไอหมาสกูปี้ยังอยู่
หมาสกูบี้ เอาไปปาทิ้งอีก
เออเจริญเลยมึง
น่ะสิ วางโอเค มีอีกว่าน่าจะมีอีก
ใช่น่าจะมี
นั่น
โอ้โหเครื่องบินหน้าตาเหี้ยมากเครื่องบินกู
ก็เป็นเครื่องบินเคนนี่ หน้าตาเลยเป็นอย่างนั้น
หน้าตาแม่งโหลายฉลาม
ดัน
แต่เครื่องบินกูเท่เลยเท่ด้วยเท่ยี่ๆเลย
เอ้ยอย่าผิดประเด็นนะตอนนี้เขาเล่นเลโก้
กูจะผิดประเด็น
<laughs> นั่นเดินไปกระจึงนึงอย่าเดินเดี๋ยวเอ้ยแอปเปิลกินเพิ่มพลังได้วะ
ได้ครับ
น่าจะได้
โหแดกมันซะ
ไม
เพื่อ่
ปุ่มนั่นโดนนกคูก
พายแล้วนุฮูก็ตอบกลับมาว่าพายมึงต้อ
<laughs> อย่าผ่านเลยนะครับ
พ่อมึงตาย โอ้โหเครื่องบินโคตรเร็วอ่ะ
ตอนนี้เราต้องอยู่บรรยากาศเงียบๆนะครับ
อยู่บนอากาศเงียนๆเลยเหรอ
เงียบๆเพราะว่าต้องแบบ
เงียน
เงียบเงียบ ปลูกต้นไม้เหรอวะ เออ
น้องเนยรักโลก
<laughs> เราจะพูดอยู่พอดีเลย
เป็นไงเป็นไงเด็กฉลาดก็เงี้ย
ตายอะ
แต่เด็กฉลาดยังกลัวจะไปรอดไหมนั่นแหละปัญหา
ไม่ ผมว่าไม่น่าจะจริง
เออกูก็ว่างั้นทุย
เอ้ยไปตกปลาใช้ได้เดี๋ยวขอฟาดพวกนี้ก่อน โดโดดีโดดี โดตังให้หมด เมรี่เหรอ ใครมันชื่อเมรี่วะอ๋อ โอ้โหเบ็ดตกปลาอัมบัลเริ่ม อะไรวะงงโอ๊ยตก
ทำไมกูต้องโดนลุมตลอดเลยวะไอ้พวก fucking noob เอ้ย ไอสัตว์กว่าจะรอเล่นจบ
ตกปลาขึ้นมาทีละนิด X X โอเคได้เอ้ยนี่มันปูนี่ว่ะ ฮึบ
ฟังดีอีทวอลเล่นแล้วกัน
ไฟไหม้ ไฟไหม้
จะไฟ
ไฟไหม้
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 ไม่ไฟ
ไฟไหม้
ไม
ไฟไห่ม้ no ไฟไหม้ ไฟไหม้
แล้วไงต่อวะ ต้องทางนี้อย่างนี้แน่นอน แซมฟิชเชอร์ เอาไปฟาดเพื่อนอีกกู ข้างในนี้ต้องมีประเด็นนะ ย่อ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  ไม่ได้
อ๋อเราจะแจ้งข่าวสดครับเราเป็น Flashing News เวอร์ชัน2นะครับ
เหรอ
ข่าวสดก็คือตอนนี้ไข้เลือดตอนนี้โรค อะไรไม่รู้แหละครับที่เกิดจากยุงลายได้แพร่ระบาดอีกครั้ง
โรค พีวอลเกอร์ระบาด
ถุย
เอ้ยเอ้ย ผึ้งน้อยนั้นบินตอมไปมา เอา
ปลอมมาก
อู้นั่นผึ้งแตก มันต้องมีพลังงานบางอย่างอย่างนี้ ต้องเรียกคุณริวมาแล้ว เอาพึ่งมาก็หนีเลย พึ่งมาแล้วจะรีบหนีไปไหนยิริวก่อนอย่าพึ่งไป ค้างคาวโบยบินแบทแมนอีกานี่หว่าเอาแอปเปิลตก อ๋อนี่คือหลักการของเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับแอปเปิลตกใส่หัวฮอบบิท ไม่ทราบของคุณอยู่วอลเกอร์อยู่ไหมครับ
เราคิดว่าอยู่ไหมล่ะ
ไม่น่าจะอยู่น่าจะตายไปแล้ว
อีเวนไอ้เพื่อนชั่ว
<laughs> โอเคครับมันหนีไปแล้ว
Black Rider was looking for something.
มันบอกว่า ไอ้แหวนแหวน
I have to leave the Shire. Sam and I must get debris. Bucklebury Ferry.
แหวน แหวน
Follow me.
แปลอยู่คำเดียวตามฉันมา Follow me
ตาม
นั่นม้าดำพังอาจ
มา
นะครับโกยครับโกยครับโอ้โห โกยแนบ
Is war To the soldier, the civilian, the Maya, the victim. This is
ช่วยเงียบเลยครับ
war.
ตอนนี้เขากำลังระทึกกันอยู่ครับ โอ้โห มันตามมาแล้ว
Life war.
มันตามมาแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่ สุดท้ายครับ โดด เขาจะมาทันหรือไม่ โปรดติดตามกัน ตอนต่อไป
ตอนต่อไปพ่อมดิตอนนี้เลยไม่ได้เหรอ
เอาตอนนี้ได้ครับ ตอนนี้ได้ สุดท้ายเขาก็มาทัน ลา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 
How far to the nearest crossing? The Brandywine Bridge. 20 miles.
ลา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 อย่าบอกนะว่าต้องขับเรือ โอเคครับ จบ mission แล้วนะครับ ปลดล็อก มอรี่ สุดท้ายแล้วก็เก็บครบจนได้
ครบไหมมึง
Turn Adventure เพิ่มไป ไอ้เงินตรงนี้เอาไปซื้อตัวละครได้
ตัวเงินตัวทองอะเหรอ
ตัวละคร
<laughs> ตัวเงินตัวทองเว้ย
นี่ก็ Level complete
Level complete ได้ ตัวเงินตัวทองมาฟรีๆหนึ่งตัว
Turn up ไม่ใช่ละ ไม่ใช่เรื่องละ
<laughs>
มันจะออกจาก story ยังไงวะ โอเค งั้นขอ
ก็ quit เกมเลยจบ
งั้นขอตัด part กันแค่นี้แหละ บ๊ายบาย